คือเรียกได้ว่าคนในเซิร์ฟนะครับเป็นซอมบี้ปูนนะฮะเพราะแบบปูน cooldown เสร็จปุ๊บคือแม่งรอดักจับเลยไม่ได้ดักจับดิรอแม่งรอจกเลยนะฮะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปทำงานดำอย่างอื่นนั่นก็คือการเก็บสมุนไพรอ่าสายเขียวชอบใจสายเขียวถูกใจสิ่งนี้โอเคว่าแล้วก็เดี๋ยวไปกันเลยนะครับผมท่านผู้ชม
DZeed Shop ร้านขายรหัสเกมราคาถูกลดราคามากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีไก่ตันขายทุกรูปแบบราคาถูกถูกกล่องสุ่มเผ่า วี สี่ งบ สี่สิบเก้า บาทก็ยังมี และเริ่มต้นสุ่มไก่ตันเพียงแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้น มีรหัส All Star ไก่ เจ็ด ดาว เทพเงาชาย เจ็ด ดาว รวมถึงมีตัวละครใน map โถส้วมขายอีกด้วย นอกจากนี้ยังรับกด Game Pass กดผลปีศาจ rate ที่ดีที่สุด มีบริการรับฟาร์มทุกรูปแบบในราคาที่โคตรจะถูก และเพจร้านยังชอบแอบแจกโค้ดฟรีอีกด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปเลย
มาแล้วครับ ไม่มีใครอยู่เลย อ่ามีคนมาซ่อนรถตรงนี้ <laughs> มาซ่อนรถตรงนี้วะ โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมงั้นเดี๋ยวผมรอ standby เหินตรงนี้นะเก็บไงวะโอ้โหนี่ไง มาเป็นต้นเลยครับพี่น้อง <laughs> มาเป็นต้น มาเป็นต้นเลยเดียวเฮ้ย สวยครับผมแหม ของดี นะฮะนี่ของดีชัดๆของดีชัดๆมันต้องแย่งกันเก็บนะฮะมันต้องแย่งกันเก็บนะอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวอมา หวอมาวะ ไอ้เหี้ยมันขึ้นไปแล้วนี่หว่า <laughs> ดูดูดู <laughs> หลบหลบหลบ หลบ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 เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบน ไอ้เหี้ยขึ้นดีป่าวะ งั้นผมไปเลยแล้วกันนะ ผมไปเลยแล้วกันนะเห่อเลยแล้วกันนะเอ้ย สวยครับผม ไล่ไล่เลยไหมเขาไล่ต่อไปเนี่ยออกมาแล้วอ่ะมายังเนี่ย มาแล้วดีกว่าไอ้เหี้ยกูไม่น่ารอเลย กูไม่น่ารอเลย โอเค โอเคต้องมีการริฟนิดนึง นะครับผม ไปแล้วไปแล้วช็อตนี้ยังไงโอ้ยรถ โผล่มาจากไหน เดี๋ยวผมเล่นยิงยาวก่อน เผื่อว่ารถผมจะเร็วกว่าไง โอเค แน่ แน่ ผมจะไม่พูดเยอะแล้วนะฮะเอาว่าเดี๋ยวเล่นเพลงมันๆแล้วก็เดี๋ยวลุยกันยาวๆ พาแม่งขี่อ้อมเมือง <laughs> พาแม่งขี่อ้อมเมืองอ่ะหรือรถผมเร็วกว่านะใช่ปะ หรือว่าตอนรอเขาก็ตามอยู่เรื่อยๆนะ รถเขาก็เร็วเหมือนกัน นะครับ นี่ไง เจอสเต็ปโค้งหลอกไปเลย ฮันแน่ไปเร็วเมื่อกี้กูพลาดกูจะโค้งเขาตรงนั้นโอ้โหกูพลาดไปหน่อยกูกะระยะผิดไปหน่อยโดย อ่ารัดแม่งเลย <laughs> รัดป่ารัดเขา เออ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค อุ้ยอุ้ย ผมกลัวโอ้โหตำรวจแม่งข้ามมาแม่งรัดเลยอ่ะโหล โหล เฮ้ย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 อันแน่ อันแน่ลงมาแล้วลงมาแล้วอุ้ยตำรวจเขาไล่จริงจังแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย กูจะเกมไหมเนี่ย <laughs> กูจะเกมแล้วเนี่ย โอเคโอเค เข้าซอกไงแถวเรียกแถวบ้านเรียกซิกแซกไล่งู ไปแล้วครับผมโอ้ย มาดิไม่มึงกับกูน้ำมันใครหมดก่อนกัน ไม่มึงกับกูน้ำมันใครหมดก่อนกันก็มาวัดที่น้ำมันเนี่ยมา แม่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตามติดติด ตามติดติด นะครับผม อือชนเสาไปหนึ่ง อ่ะฟึบโค้งเข้านี่ โค้งเข้านี่ โอเคโค้งอีกทีนึง อ่าฮะอ่า อ่าตะกัวตำรวจมีเวียนหัวชืบเข้านี่ เฮ้ยแม่งดักโอ้ย ยัดเคยัดเค แม่งรู้ดีแม่งรู้ดีเฮ้ยแต่เขาไม่ทันยิงนะเมื่อกี้เขาไม่ทันยิงเขาไม่ทันยิงโอ้แม่งรู้ดีจังหวะรู้ดีกันไปเปล่าเฮ้ย รู้ดีกันไปแล้วอ้อมป่าอ้อมเขาเข้าซอกเข้าซอก อุ้ยอุ้ย รถเกือบลอยครับเพื่อนๆครับต้องขี่ดีๆนะมันเป็นรถสปอร์ตไงมันไปทางดินอย่างเงี้ยมันยาก นะฮะเขาตามติดๆเลยว่ะ ตามเก่งจริงๆตามเก่งจริงๆ นี่ไงผมเข้าโค้งสวยซะด้วยดิผมเข้าโค้งสวยซะด้วยดิ ผมเข้าโค้งสวยอะดิประเด็น ประเด็นคือผมมันเข้าโค้งสวยไง นี่ไง โอ้โห ประเด็นคือผมมันเข้าโค้งสวย มันยากตรงนี้นั่นแหละ เออ อุ้ยไอ้ที่นี่ทางตันไม่ใช่เหรอวะกูมาไหมเนี่ย โอ้โหแล้วมันตามติด ตามติดเป็นวิญญาณเดอะโกส <laughs> ไปแล้วเข้าซอกฟรึบฟรึบฟรึบอ่ะเข้าเข้านี่แล้วไปแล้วนะ หลุดไหมฮะเพื่อนหลุดไหม โอ้ยผมผมค้างผมค้างโอ้ผมค้าง โอเค ผมยิงยาวก่อนไอ้เหี้ยเขาเขาไล่แบบโหดจัดอะผมไปทำอะไรให้เขาตั้งหนาวะ <laughs> อันนั้นมันที่เขาหรือเปล่าเออ ค่อยๆลงนะฮะเดี๋ยวถ้าเราไปแรงเกินนี่แม่งบินแล้วรถบินเลย ผมพาพาขึ้นไฮเวย์หน่อยแล้วกันพาขึ้นไปเจอนี่เกือบแล้วอ้าวเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วไปแล้วจ้า อุ้ยแต่ผมกลัวตรงทางไฮเวย์มันจะรถมันจะลอยอ่ะผมปล่อยรถนะ โอเค อุ้ยชนชนโอ้ผมพลาดไปหน่อยผมกะองศาพลาดไปหน่อย อันนี้ใครเนี่ย <laughs> โอเคขึ้นตัวนี้ มาตัวนี้ โหแล้วมันไล่สุดไง ประเด็นคือเขาไล่แบบเอาตายไงเขาไล่เอาน้ำมันหมดจริงจังนะเนี่ย เฮ้ย หลุดแล้วปะวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้วกูคว่ำเฮ้ยแล้วก็ชื่อเจิมส่วนกระแสส่วนกระแสส่วนกระแส เออ ยูทูบเบอร์เขาตามกระแสผมนี่ส่วนกระแสรถผมจะพังนี่วา เชี่ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โหแล้วแม่งไล่โหดเหมือนกดเหมือนกดกันไล่โหดเหมือนกดกัน ไล่โหดเหมือนกดกัน โอเค แต่รถถึงแม้ว่ารถเราใกล้จะพังแต่ความเร็วเราก็ไม่ตกนะฮะ ชึบโอเค ชึบโอเคกูทำอะไรกูทำอะไรของกูกูทำอะไรของกู โอ้ยตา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 ย ปล่อยคันเร่ง เบรก เลี้ยวซ้ายฟึบมาอย่างนี้อ่า ผมเอาจนน้ำมันหมดอ่ะคุณตำรวจผมบอกเลยผมเอาคุณน้ำมันหมดแน่ๆอืม นี่ผมเข้าอีหลอบเดิมละ ผมเข้ามาอีหลอบเดิม เล่นกันทางตรงด้วยเดี๋ยวรถกูพัง <laughs> รถกูจะพังก็ควันขึ้นแล้วเนี่ย เออ ตามติดๆนะเพื่อนๆนะ เหมือนว่าถ้าเกิดทางตรงไปเรื่อยๆนี่ผมเผลอๆนำเขาแล้วเนี่ย ใช่ไหมรถผมมันแรงไง ไม่รู้ผมโค้งละ โอ้ยเกือบแหกโค้งไงครับผมเกือบแหกโค้งไปดี เกือบแหกโค้งไปดีครับ โค้งโอเคเข้าโค้งได้สวยเข้าโค้งได้สวยมากนึกว่า Initial D นึกว่า Initial D นึกว่า Initial D โอเคเข้าโค้งได้สวยครับ มันตามโหดจังวะ มึงตามแบบว่ามึงตามแบบ โอ้ย โหไม่ยิงไปลูกเลี้ยงเลย <laughs> โอ้ตามโหดชิบหายเลย โอ้ เชี่ย โหดเกินนี้อันนี้โหดจริงอันนี้ผมบอกเลยโหดจริง ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ทางเดิมฮะเอ้ยผมรู้แล้วเดี๋ยวผมพาเขาไปเหิน เดี๋ยวผมเหินหลอกเขาเดี๋ยวดูนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมเลี้ยวขวาตรงนี้แล้วรู้เรื่องเลยเออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ชึบ อุ้ยมันติดอะไรวะ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วกูพัง อ่า อ่า เฮ้ยช่วยกูหน่อยดิไอ้เหี้ยแล้วช่วยกูหน่อยดิช่วยกูหน่อยดิ ช่วยกูหน่อยดิช่วยกูหน่อยดิช่วยกูหน่อยดิ เอาจนได้มันเอาจนได้ รู้แล้วผมนักวิ่งผมนักวิ่งเก่าโอ้ยแน่แน่ไม่ได้ไม่ได้ตัวชึบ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 เฮ้ยเพื่อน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 โอ้โหน้ำใจนักกีฬาไม่มีเลย โอ้โหไม่ยอมแล้ว น้ำใจนักกีฬาไม่มี เดี๋ยวผมต้องวิ่งเข้าไปในเมือง โอเคโอ๊ย กูว่ากูโดนละ
เออสักทีนึง
สักที <laughs> เรียบร้อย